เพื่อนเกษตรนะคะก่อนที่จะไปเฉลยกันเรื่องของมะนาวนะคะเขาก็มีเทคโนโลยีมานำเสนอนะคะสำหรับเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรค่ะ
ครับ ครับ ไปติดตามได้เลยนะครับจากคุณนิคุณกล้านะครับเชิญครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในช่วงของเพื่อนเกษตรกันอีกเช่นเคยค่ะตอนนี้พื้นที่หลายแห่งในบ้านเรานะคะประสบปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำซึ่งต้องถือว่าเป็นปัญหาสำคัญสำหรับทำการเกษตรนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราก็เลยมีตัวอย่างงานวิจัยนะคะที่ช่วยประหยัดการใช้น้ำในการทำการเกษตรมาให้ได้ชมกันค่ะก็เป็นพอลิเมอร์นะคะที่ช่วยดูดซึมน้ำผ่านการฉายรังสีแล้วด้วยนะคะ
ค่ะเป็นผลงานของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนค่ะทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะลักษณะก็จะคล้ายๆกับเจลดูดน้ำนะคะเขาจะพองๆแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ แล้วก็นำไปใช้นะคะในการเป็นส่วนผสมสำหรับการปลูกพืชได้เลยนะคะและวันนี้นะคะเราก็มีวิธีการผลิตโพลิเมอร์นะคะรวมถึงวิธีการใช้มาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
ไปติดตามได้จากน้องแอมผู้สื่อข่าวเกษตรของเรานะคะในช่วงของสารคดีเกษตรค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนค่ะ ซึ่งนักวิจัยที่นี่ประสบความสำเร็จในการทำเจลดูดน้ำเพื่อใช้ปลูกพืชค่ะ จะมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เราไปสอบถามกันเลยค่ะ
คือตัวผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเรา ทำมาจากสารตั้งต้นก็คือแป้งมันสำปะหลังซึ่งก็เป็นพืชที่มีปริมาณมากในประเทศไทยแล้วก็มีราคาถูกเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของเขาได้โดยใช้กระบวนการทางรังสีทำให้เขามีคุณสมบัติในการ ดูดเก็บน้ำได้ในปริมาณมากนะคะอันประโยชน์ของเขาก็คือสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรอย่างเช่นถ้าเราปลูกพืชในที่ที่แห้งแล้งดินเป็นทรายเนี่ยซึ่งเขาจะไม่เก็บน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เจลตัวนี้เขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนแหล่งเก็บน้ำไว้ให้กับพืชนะคะก็จะค่อยๆปล่อยน้ำให้พืชนะคะแล้วการที่เราใช้กระบวนการทางรังสีเนี่ยก็จะเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีทางเคมีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ง่ายนะคะเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะซึ่งเป็นตัวริเริ่มปฏิกิริยาในกระบวนการผลิต แล้วเจลที่เราผลิตได้เนี่ยนะคะเมื่อเทียบกับเจลที่เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยราคาก็จะถูกกว่านะคะประมาณ2เท่า
แล้วในส่วนของกระบวนการผลิตเจลตัวนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
เริ่มจากเราเอาแป้งมันสำปะหลังนะคะมาละลายน้ำกวนให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็ใส่สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ชอบน้ำค่ะแล้วก็กวนให้เข้ากันแล้วก็บรรจุใส่ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็เอาเข้าไปฉายรังสีแกมมาจากต้นกำเนิดรังสีโคบอลต์60ค่ะ ก็หลังจากนั้นก็จะมาตัดแล้วก็ตากแห้งตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ตากแห้งแล้วก็มาบดก็พร้อมที่จะใช้งานค่ะ แล้วการนำไปใช้งานเนี่ยก็จะผสมส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพวกพืชพวกไม้กระถางนะคะก็ผสมต่อดินในอัตราส่วน1:5ก็คือเราใช้เจล1ส่วนต่อดิน5ส่วน ถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นอย่างเช่นต้นยางพาราอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้รองก้นหลุมประมาณ20กรัมค่ะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มผสมกับดิน หลังจากนั้นก็เอาพืชลงปลูกได้ค่ะ
ค่ะแล้วอายุของการใช้งานเจลดูดน้ำตัวนี้นานไหมคะ
เท่าที่เราทำการทดลองปล่อยให้เขาย่อยสลายในดินเนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ1ปี6เดือนนะคะซึ่งก็เป็นข้อดีคือถ้าสมมุติเราใช้เจลที่เป็นเจลสังเคราะห์ไม่ใช่มาจากวัตถุดิบธรรมชาติอย่างแป้งมันสำปะหลังเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการย่อยสลายในดินนานนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของขยะพลาสติกที่อยู่ในดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างแป้งมันสำปะหลังเนี่ยหลังจากเราใช้ไป1ปี6เดือนเนี่ยเขาก็จะย่อยสลาย ค่ะไปกับดิน
เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาให้เกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชในพื้นที่แห้งแล้ง อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แป้งมันสำปะหลังอีกด้วยค่ะ
คุณนี้คะถ้าพูดถึงวิธีการเพาะขยายพันธุ์มะนาวเนี่ยนะคะ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็นิยมวิธีการตอนกิ่งมากกว่าการเพาะเมล็ดหรือว่าวิธีการ